สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ลำเภามาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาบุกที่สำนักงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง จากใจหนึ่งรุ่งทิวา เตรียมความพร้อมพี่น้องครับ ตอนนี้ 80% มาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่โตมโหฬาร
อันพายุเข้ามานี่เป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าอันใดเป็นอันใด เพิ่นเอาเข้ามาไว้หม่องเดียวกันแหม แต่ตอนนี้สิเคลียร์พื้นที่
โอ้
สิเอารถในตำนานออกจากหม่องนี้
เดี๋ยวให้พี่น้อง
ออกจากหม่องหน้าเวทีนี่ แต่ว่ามันสิเอาออกได้บ่ซั่นเด้
จอดจน
น้องๆ หนูๆ เฮาอยู่ไส หางเคียงหรือว่าแดนเซอร์ แม่ญิงเฮาไปไสเบิด เอิ้นมา มีแต่สันใหญ่ๆ
แดนเซอร์หญิง แดนเซอร์ชาย
แม่น หญิงเซอร์ชายเฮา
เจียมด้วย
เนี่ย พุ่นน่ะ ที่น้องเตรียม
น้องเตรียม
มาแบกรถให้แม่นะลูกเนี่ย
แดนเซอร์ในตำนาน
แดนเซอร์ในตำนานแดนเซอร์
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแบกรถ
เอาออกซะก่อน เตรียมความพร้อม เร็วๆ นี้นะครับ พี่น้องเฮานะครับ นี่รถบัสในตำนาน
ออกงานได้นี่ รถออกงานได้นี่
รถออกงานนี่ แม่ลำเภาเคยขี่บ่คันนี่ สมัยอยู่นี่
แม่ยังบ่เคยขี่
โอ้ เคยขี่
ทุกคันที่อยู่ในรุ่งทิวานี่ โอ้ ถ้าเป็นรถในตำนาน
ขออนุญาตบาดคำ
ค่ะ หัวหน้า เป็นรถในตำนาน
ตอนนี้กำลังไล่ลมอยู่พี่น้อง
ไล่ลม
จอดจนฮ้างไหม โอ้ย จะมาเนี่ย
เดี๋ยวตอนพอตีแล้วว่า
เออ
จอดจนยางแตก แต่โควิดมานี่บ่ได้ออกไปไส โควิดมานี่บ่ได้ออกไปไส จอดจนยางแตก
โอ้ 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 หัวหน้าไปเอารถอีเฒ่ามาดึงคือกันพุ่น เดี๋ยวขนาดว่ามาดึงเหรอ โอ้ย ผู้โซ่ตัวน่ะ
คันใดนี่ คันนี่
แม่นคันอีพ่อครับนั่นล่ะ
โอ้ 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 คันในตำนานบ่ยังตายตัวนี่ ตะกี้ขึ้นเหนือล่องใต้ไปคันนี้แหละพี่น้อง กับแม่ป้อนข้าวกับทั้งรถกับคันนี้ล่ะ
ป้อนข้าวคันนี้ล่ะ
ป้อนข้าวกับทั้งรถกับคันนี้
เออ อ่ะ มาแล้วพี่น้อง รถในตำนาน เตรียมความพร้อมไว้นะครับ พี่น้องเฮานะครับ วันที่ 20 21 นะครับ พี่น้องเฮา เบิ่งการไลฟ์สดของทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ โอ้ <laughs> บอกมันหาก่อน
เอาไปกินกันไปเลย
โอ้
นี่เนี่ย
<laughs> วันที่ 20 21 นะครับ พี่น้องเฮา เร็วๆ ซื้อบัตรได้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาให้แม่ลำเภาบอกซื้อบัตรทางใดก่อนแม่
ขออนุญาตหัวหน้า
เออ เดี๋ยวนะครับ
นี่เรารถคันนี้แหละนะ พ่อกับอาจารย์ใต้ขี่ ตะกี้อาจารย์ใต้เราขับคันนี้พี่น้อง ตะกี้อาจารย์ใต้เราขับคันนี้ เป็นรถเวทีคันกลาง คันกลาง แต่ตอนนี้สิเตรียมความพร้อม จอดจนว่าหญ้าขึ้น บ่มีคนอยู่
จะได้ค่อยสตาร์ท
จังว่า เอา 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 เดี๋ยวอันมันต่ำสิบอกดอก เข้ามา หัวหน้าเดินเอง อ่ะ หัวหน้าเพิ่นมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> หัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวาพระเอกหนุ่มใหญ่ไฟแรง
ครับ ในตาซึ่ง
โอ้ย <laughs> สิพาลูกน้องเพิ่นไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดพี่น้อง วันที่ 20 21 อย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทีมงานจากใจหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินพี่น้อง แต่ตอนนี้ช่วงเป็นยากๆ อยู่ เพิ่นลงมือเอง เพิ่นสิเอารถออกเคลียร์พื้นที่ อ่ะ กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้อง อ๋อ
สิใส่ยางห้องไข่นะ นั่นสิตู้โอ้
โอ้ย
แม่น มันจะค่อยจ่อกัน แต่ว่าก่อนอื่นสิดึงออกซะก่อนนี่
เออ
ดึงแล้วค่อยสู้เขา
โอ้ย จักปีจักปีก็คือเก่าอยู่พี่น้อง ยาก ยาก ยากกว่าหมู่หัวหน้านี่แหละ
แล้วสิดึง
เออ แม่น
ในตำนาน
ยาก ยากมันหัวหน้านี่ล่ะ คันเฮ็ดหยังคือยากกว่าหมู่โลด
มือดับ
เอาละ ทั้งที่อาจารย์ตายจะเป็นผู้ขึ้นพี่น้อง ดึงกันออกมา <laughs> รถคันนั้นมัน นี่แต่ว่าทางคุณมันหัวหน้าผู้ขับพี่น้อง เอา เอา ดึง ดึง อาจารย์ตายดึง จำได้บ่ เคยขับของโตตะกี้แม่ละพ่อขี่คันนี้ล่ะ กับอาจารย์ตายกับบักคนหน่อยพี่น้อง กับบักคนหน่อยพากันขี่คันนี้ล่ะตะกี้ ใจเย็นๆ วืนๆ ค่อยๆ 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 หาเกียร์พ้อบ่พ้อ ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆ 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 ตึงหรือยัง เอาคือไหลลดเลยจังซั่น มัดอยู่บ่ล่ะ มัดอยู่บ่ คือไหลลิดๆ อยู่ เชือกคือไหลออก ไหลออก โอ้ย เชือกตกออกแล้ว มันมัดแบบใดหัวหน้า มัดแบบใด อุ้ย <laughs> มันหลุดออกแล้วพ่อ ถอย อันเชือกหลุดออกแล้ว ถอย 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 เสียถอย เป็นจั่งใดมัดไป <laughs> บางนึงบ่มัดอ่ะ อุ้ย
มันดีดออก มันจะ
เอาดึง ดึง ดึง จั่งใดลอย ลอย ลอยไป ดึงเบิ่งพี่น้อง ดึงเบิ่ง กำลังเริ่มเคลียร์พื้นที่ ทั้งที่อาจารย์นักดนตรีก็สิได้เข้ามาซ้อมกัน ไป เดิน มันพ่อย่านมันยัง เอาละ มันก็บ่ติงเลย อุ้ย แม่ละพ่อย่าน
อ่ะ คุยกันต่อ <laughs> คุยกันต่อ คุยกัน เพิ่นอยากเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เพิ่นค่อยสิได้เบิ่งหัวหน้า
กะโอนเงินมาสิรับเข้ากลุ่มครับ
โอนเงินบัญชีหัวหน้าแม่นบ่
ครับ กลุ่มจากใจหนึ่งรุ่งทิวาครับ เฮ็ดขึ้นมาเฉพาะกิจเป็นกลุ่มปิด ขอแฮงเชียร์แฮงใจจากพี่น้องครับ คันบ่สนับสนุนหมอลำก็อยู่บ่ได้
โอ้
บ่มีงานออกครับ
บอกหมายเลขบัญชี บอก
หมายเลขบัญชีครับ 4029223100 4029223100 ครับ
บัญชี
ธนาคารไทยพาณิชย์ บัญชีนายอภิชาติ นาสำแดง
นี่คือเป็นหมายเลขบัญชีที่ว่าเฮาสามารถที่สิเข้าเบิ่งในกลุ่มปิดได้
แม่นครับ
ของวันที่ 20 21
แม่นครับ
โอ้ นะครับพี่น้องนะครับ
เป็นกลุ่มปิด จากใจหนึ่งรุ่งทิวาครับ
วันที่ 20 นี่เป็นของงานโชว์ของทีมงาน
งานโชว์ของทีมงานครับ
วันที่ 21
21 ฟังลำเรื่องต่อก่อนจากหมอลำ
หมอลำเฒ่า โอ้ หมอลำเก่า
หมอลำรุ่นดึกดำบรรพ์
ย้อนอดีตหมอลำดังครับ
โอ้ แสดงว่าคือร่วมทีมงานเก่าๆ ที่ว่าเคยมาอยู่กับหัวหน้าหนึ่ง
เก่าๆ ไก่แก้ว ปิยวงศ์ สารลักษณ์ สันสยาม อรวรรณ รุ่งเรื่อง เกิดรักวาเลนไทน์ หรือว่าเกิดรักพรปฐมนะครับ หมีงามดี
ลำเภาตะลุวัน
ลำเภาตะลุวัน
โอ้
ครับผมแล้วก็
นี่คือ
หลายๆ อีกหลายๆ
อรวรรณ พรหมมาศ
โอ้
อรไทย
อรไทย พรหมมาศ
อรไทย พรหมมาศ
ครับ
ตลกได้บัดนี้
รุ่นดึกดำบรรพ์
ทีมงานตลกได้บัดนี้
ตลกได้หัวหน้า
ตลกได้บัดนี้
ทีมงานตลกกันนำโดยอาจารย์อ้วนหลงเหลงครับ
โอ้
เพิ่นสิเขียนกลอนลำเฉพาะกิจขึ้นมาในมื้อวันที่
นะครับ
21
โอ้
เดี๋ยวพี่น้องได้ม่วนกันครับ ฟังย้อนยุค เบิ่งการแสดงแบบย้อนยุคตั้งแต่สมัย
หมอลำโบราณเหรอ
โบราณนะครับ
บอกให้ดูดี
ขอบคุณกันครับ ความสนุกสนานครับ
แม่นนะครับ
ไลฟ์สด EP ที่ 1 ครับ จากใจหนึ่งรุ่งทิวาครับ
โอ้ นะครับ ตอนนี้คือเฮาเตรียมสถานที่
เตรียมสถานที่เวทีแล้วสิเอาขึ้น เดี๋ยวสิเอาฉากขึ้นแล้วครับ
โอ้
เดี๋ยวพี่น้องเขามาติดตามไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ
แม่น มื้อแลงหัวหน้าแล้วว่าเราสิไลฟ์สดอยู่
โอ้
แม่นครับ มื้อแลงสิเริ่มไลฟ์สดครับ
โอ้ มื้อแลงสิเริ่มไลฟ์สด
ไลฟ์สดเอิ้นพี่น้อง
โอ้
ไลฟ์ให้เบิ่งฟรีก่อนนะครับ
ตอนนี้คือเป็นการยืนยันจากช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน ว่าแม่ลำเภาสิมาวันที่ 21
มาแท้แน่นอน
มาแท้แน่นอนนะครับนี่คือเป็นเสียงยืนยัน
ครับ
กำลังใจกับทีมงานจากใจหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสิน
แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮาเคลียร์สถานที่ซะก่อน
เคลียร์สถานที่ครับ
เตรียมความพร้อมนะครับ ขอบคุณหัวหน้าครับนะครับ พี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณหัวหน้านะครับ นี่คือเสียงยืนยันจากหัวหน้าแล้วว่าคือแม่ลำเภาก็สิเข้ามา ตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์สถานที่ซอยกับหัวหน้าซะก่อน
ค่ะ
นะครับ มีโอกาสได้เข้ามาเล่น มันบ่อยู่ไกลบ้านนะครับพี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลบ้าน
นี่จากนี่ไปบ้านแม่ลำเภา 2 กิโล 3 กิโล
ว่าไงมาทางผ่านไปตลาดเนี่ย
แม่นแล้วก็แม่นจังใดก็คือ มันอยู่ส่ำเป็นบ้าน เพราะแม่ลำเภาเคยอยู่กับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ 20 ปีพี่น้อง โอ้ แล้วก็ออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกอีก ก็มาผ่านมานี่ 5 ปีเนาะ
โอ้
5 ปีออกไปหาประสบการณ์ข้างนอก แต่ตอนนี้ก็สิกลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะพี่น้อง ยืนยันจากใจหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์
นะครับ
วันที่ 20 21 อย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทีมงานหมอลำ
หรือว่าผู้น้องผู้ใดอยากให้มาลัยน้ำใจแม่ลำเภา
แม่น หรือว่าผู้ใดอยากให้กำลังแรงใจกับแม่ลำเภาเด้อ
เออ นะครับ กับลูกกับเต้า
ติดต่อมาได้กับลูกกับเต้า
โอ้
เป็นหน้าเป็นตาให้แม่ลำเภา กะขอบคุณ ขอบคุณล่วงหน้า
นี่ ค่ะ แล้วก็ผมก็จะมาร่วมแจมกับทีมงานอาจารย์นักดนตรีนี่ แม่น กับลูกกับเต้าอยู่นี่นะครับ แม่นค่ะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันมาซอย บ่มีงาน มันสิจื่อได้บ่ บ่ได้เป่ามานี่โดนแล้วนะครับ เอ้า คลิปนี้เสียงยืนยันจากหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวา จากใจหนึ่งรุ่งทิวา ยืนยันว่า
เอานี่อัดปากแล้ว
แม่น มันเว้ายาก คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเล่นเยี่ยมยามถามข่าวคลิปหน้าแม่ลำเภาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยังนั้น
ค่ะ
ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ